เพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมไปได้ปลาแปลกมาครับ ปลาแปลกคือปลาที่ผมไม่เคยเจอเลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ดู โอ้โห ลักษณะเป็นเหมือนปลาไหลอะตัวยาวๆเห็นปะ แบบเป็นตัวลื่นๆ แต่แบบมันไม่ใช่ปลาไหลครับทุกคน ดูหน้ามันดิ หน้ามันแบบโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ ดูไม่ออกครับว่ามันคืออะไร ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปลาน้ำจืดนะ น่าจะเป็นปลาน้ำเค็มนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยครับมันดันเข้ามาในคลองบ้านผมนะ อย่างนี้ครับทุกคนคือผมไปหลังบ้านนะครับ และเห็นมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาครับ คาดว่ามันน่าจะน็อกน้ำนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่รู้นะครับว่ามันคือปลาอะไรสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็ช่วยมาบอกกันด้วยนะทุกคนนะ นี่ผมสงสัยมากเลยนะมันคือปลาอะไรอ่ะ เห็นไหม ตัวมันเป็นสีขาวๆเมือกๆนะ เหมือนจะไม่มีเกล็ดด้วยนะทุกคน ดูให้ดูหน้ามันนะดูหน้ามัน เพื่อนๆครับ